นะ
เอาหน่อยไหม
ร้านนี้แม่ง
ดีเหรอ
พี่โอ๊ตพี่อาร์ตครับ
อ๋อ
คือวันนี้ผมจะมีเรื่องจะบอกพี่
มึงไปไปนวดมาเหรอ ไปนวดมาแล้วไม่บอกกูพวกกูอีกแล้วใช่ไหม
ก็มึงก็ทำบ่อยๆแล้วเนี่ย
เซเว่นใช่ไหมเซเว่นใช่ไหม
ไม่ใช่เรื่องนั้นพี่ไม่ใช่เรื่องนั้น
เรื่องอะไร
ไม่ใช่ โว้ย ผมอะ
แอบไปซื้อสร้อยซีดีให้เขาอีกแล้วใช่ไหม พอ Netflix on ไปแล้วเขาเนี่ยเขา ดี เอ็ม มันนี่เรื่องจริงไหม
รู้มากนะไอ้เหี้ย ตัดสินใจแล้วครับ
ว่า
ผมอะตั้งใจจะขอน้องเบสแต่งงานพี่
เฮ้ย
จริง ๆ ครับ
ท้องเหรอ
ไม่ใช่พี่
มึงยังวัยรุ่นอยู่เลยมึงยังตัดสินใจแต่งงานไอ้หาชีวิตเรายังใช้ไม่นี่เลยแล้ว แล้วมึงแน่ใจหรือเปล่าที่บ้านเขาเป็นยังไงก็ยังไม่รู้เลย
รู้จักเขาดีแล้วเหรอ
ยังไม่เคยเจอที่บ้านเขาพี่แต่ว่าน้องน่ารักมากผมผมว่าผมรักเขาจริงๆอ่ะ
มึงดูนางให้ดูแม่
ใช่
มึงเคยเจอพ่อแม่เขายัง
ยังไม่เจอเลยพี่
ถูกไหม
แต่ว่าวันนี้นัดมาจะสู่ขอเลยเขาน่าจะพาแม่เขามาด้วยครับ
ให้พวกกูช่วยเซอร์ไพรส์ป่ะ
ใช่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 พี่
โอเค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 เอางี้เดี๋ยวกูสองคนช่วยดูแม่เขา
ได้ได้ได้ครับ
ว่า work ไหมอ่าโอเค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 
โอ้ยม่วงเอ้ยเดินดีๆนั่นน่ะ
เฮ้ย
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
มันมืดสลัวสลัว
สวัสดีครับ
แม่แม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวแม่แม่เชิญแม่เชิญที่โต๊ะเลยครับ
ไหว้หมา
เอ้า ไปพูดงั้นนะแม่
แม่แม่
คนนี้คนนี้ผัวเหรอ
ไม่ไม่ใช่ค่ะแม่คนนี้ค่ะ
ครับ
อ๋อเพราะไอ้นี่นาคุณคุ้นมึงซื้อรถเลยพ่อมึงขับเหรอ
เอ้าแหมไอ้ที่ใส่วิกหน้าเหมือนแม่กูหน่อยแทงกูใหญ่เลยไอ้สัตว์
อ๋อคนนี้
ใช่ค่ะแม่
สวัสดีคุณแม่นะครับ
อันนี้อันนี้แม่แม่น้องเบสเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แม่ฉันฉันแม่ไอ้นี่เพื่อนฉัน
เพื่อนอ๋อนี่เพื่อนแม่เพื่อนแม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนแม่ครับ
โอ้คอแห้งว่ะ
อ๋อโอ๊ย
เอ้ยมึงกินเลย
กินน้ำไหมลูก
ไอ้มึง
คุณคุณ
เดี๋ยวชงให้ไหม
ไอ้ไอ้ไอ้ที่คีบไม่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อไอ้ไอ้หนุ่ม
เร็วกว่าเร็วกว่า
มันหิวน้ำไอ้หนุ่มนี่มันหิวน้ำ
แล้ว
มึงก็เทให้มัน
คุณคุณแม่ดื่มน้ำอะไรดีอะครับ
ดื่มอะไร ดื่มอะไรกูให้มึงดื่มนี่
อ๋อ
เดี๋ยวกูกินเอง
แม่น่ารักแม่แม่แม่ชงน้ำให้
ไอ้ม่วงเป็นฉายานักชง
อ๋อ และอันนี้ คำถามคือ ต้องกินจริงไหมฮะ มือไม่รู้จักมาป่ะ
อ่ะมึงไม่กินมึงมึงไม่มีมารยาทมึงไม่ให้เกียรติพวกกูนะ
อ๋อ น่าเกลียด ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ
อ่าสดชื่นจังเลยครับ
มันก็ เค็มนิดนึงอะฮะ
นอนนอน
โอเค
เอาคุยกัน
คุณคุณแม่อยากจะนั่งก่อนไหมครับหรือว่า
มีเก้าอี้ไหมล่ะ
อ่ามีมีครับเก้าอี้เก้าอี้นะแม่แม่แม่นั่งก่อนเออเออเออปีนี้ขอโทษนะปีนี้แม่อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
อุ้ย แม่ฮะ
แม่
โอเคโอเค
ฟันฟัน
ไม่เป็นไรแม่
อ๋อฟันฟันฮะแม่แม่ปีนี้แม่อายุเท่าไหร่ฮะ
หกสิบ
หกสิบแม่ดูแก่เกินวัยเหมือนกันนะฮะ
เอาปากมึงเลยเนี่ย
ไม่ก็ดูเห็นแม่แต่งตัวพูดจา
ใช่ครับใช่ใช่
ขอโทษแม่ขอโทษนะสามียังยังยัง ยังอยู่ด้วยกันไหมหรือว่าแยกกันอยู่แล้ว
ยังเตะปิ๊บอยู่ไหมฮะ
เตะปิ๊บเลยสามีกูตายแล้ว
เอ้าเป็นอะไรตายฮะ
ถามเหมือนมึงนี่แหละ
โอ้
เลยตายเหรอ
อ๋อถามแรงแบบนี้เลยเอาเลยตาย
เหมือนมึงเลยทรงเหมือนมึงเลย ตายไปแล้ว
อืมผัวมึงมินิพ็อป
อ้าวคุณแม่
แม่แม่เป็นไรฮะ
ไอ้ม่วงกูปวดเยี่ยวไปห้องน้ำ
ไปไหนแม่อยู่ก่อน
สรุปแล้วคู่นั้นจะยังไงกันบ้างเนี่ยแม่
ก็ ก็ก็เนี่ยแหละครับอยากจะมาบอกคุณแม่อย่างเงี้ยครับว่าผมอะ ชอบกับน้องเบสครับ อยากจะมาขอน้องเบสกับคุณแม่ครับ ไม่รู้ว่าคุณแม่จะมีความเห็นยังไงอะครับ
ไอ้โม่งมึงว่าไงร้านมึง ได้ไหม
เอาไงก็เอางั้น
ไม่คือวันนี้มันแบบมันมันเจอครั้งแรกครับคุณแม่ก็เลยแบบคือคือสุภาษิตพวกผมขอโทษนะแม่เขาบอกว่าดูนางอยากให้ดูแม่เห็นน้องเบสเรียบร้อยมากผมเจอหลายครั้งกิริยามารยาทดี
พวกมึงหยุดก่อนเลยพวกมึงหยุดก่อน ไอ้ม่วงเรามาไกลไม่ได้ใส่แพมเพิร์สเยี่ยวกูเล็ดหมดแล้ว
เยี่ยวแม่เยี่ยวเล็ด
เยี่ยวเล็ดเยี่ยวกูเล็ด
เยี่ยวเล็ดใส่กางเกง
เยี่ยวกูเล็ด
โอ้ตายแล้ว
พาแม่ไปเยี่ยวไป
ถ้างั้นไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ครับครับ
ขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ไอ้อุ่นไอ้อุ่นไอ้อุ่น
ครับ
มึงเอาจริงเหรอ
ก็
หนักเลยนะดูนางให้ดูแม่นี่หนักเลยนะ
แต่ผมว่า ลูกกับแม่ไม่เหมือนกันหรอกครับพี่ผมว่าน้องเบสน่ารักครับผมคบกันมานานแล้ว
แล้วกูถามเนี่ยว่าผัวเก่าแกเป็นอะไรตายอ่ะดูแกตอบอ่ะมึงอึ้งอ่ะวางยาปะก็ไม่รู้
แล้วมันเบสเคยมีอะไร
ไม่เคยพี่น้องเบสน่ารักมาก
อารมณ์รุนแรงมีไหม
ไม่มีครับ
ตะคอกมึง
ไม่มี
ถุยถั่วอย่างนี้มีไหม
ไม่มี
มึงเคยซื้อของอะไรให้เบสบ้างยัง
ไม่เคยครับ
อืมลองดิ คนเก่ายังซื้อเยอะเลย
อืม
อืม
อืมกูตามแม่ไปเยี่ยวได้ไหม
เฮ้ย อยู่พวกกูก่อน
น้องเบสน่ารักครับพูดค้าขาตลอดเวลาเรียบร้อยมากครับผมเชื่อครับว่าแม่กับลูกไม่เหมือนกันครับพี่
มึงมั่นใจเหรอ
มันคนละรุ่นกันแล้ว ผมตัดสินใจแล้วผมจะแต่งงานกับน้องเบสครับผมจะจดทะเบียนสมรสวันนี้เลย
เดี๋ยวนะ ทะเบียนสมรส
ใช่ครับ
มึงจะเซ็นเลยเหรอ
เซ็นเลยครับ
เออคอยยังชั่วไอ้ม่วงเอ้ย โอ้กูไม่ได้ใส่แพมเพิร์สไอ้เบสก็ไม่เล่าไอ้กูฟังไกลเอา
เอาไปเลยครับแม่ครับเชิญเชิญเลยครับแม่
เรียบร้อยไหมครับคุณแม่
เลอะเกงไหม
มึงเช็คมึงเช็คก็ได้นะ
ไม่ถึงขนาดนั้นครับ หมายถึงว่าฉี่ปลอดภัยดีนะครับ
ปลอดภัยปลอดภัยเอาเอาเอา
แล้วแล้วแม่แม่ขอโทษนะเออคือพอดี เพิ่งเคยเจอเพื่อนคุณแม่ด้วย คุณแม่กับเพื่อนคุณแม่ไปรู้จักกันที่ไหนอะฮะ
อันนี้เหรอวงไพ่
อ๋อ
วงไพ่ขาขาดวันนั้นร้องขาขาดขาขาด
แล้วขาขาดเดินไงครับแม่
เอาเดินอย่างนี้สิ
อ๋อ แม่ตลกจังเลยนะเนี่ย แล้วฮะ
มึงอย่าให้กูขยันลงเลยกูเหนื่อยนะ
คุณแม่ติดพนันด้วยครับเนี่ย
เล่นบ้างบางครั้งก็เล่นพอให้มันแบบนับเลขอะมึงนับตัวเลขนะ
ไม่ไม่ให้มันอัลไซเมอร์เนาะ
นี่มันเข้าใจ
แม่แม่ขอโทษเคยเสียเยอะสุดเท่าไหร่ฮะ
ประมาณห้าหกหมื่น
ต่อวัน
ห้าหกหมื่นต่อวันเหรอฮะ
ต่อนาทีจ้ะต่อนาทีจ้ะ
โอ้โห
เอาให้มันเยอะเอาให้มันเยอะไปเลย
หมดไปเลย
หมดตัวนะมึง หมดตัวนะมึง
ว่าแม่กับลูกไม่เหมือนกันพี่
มึงคุยอะไรกันกูได้ยิน
ไม่มีอะไรครับแม่ พี่ดี
ตัดสินใจแล้วครับพี่โอ๊ต
เฮ้ย มึงดูมึงดูมารยาทแม่ก่อนเป็นไงแม่ตบถั่วแล้ว นี่นี่อุ้ยเข้าตา
เข้าตาด้วย
แม่ครับแม่
มันไม่เป็นแล้ว
แม่ แม่ถั่วเข้าตาฮะ
ถั่วเข้าตา
โอ้นี่คือที่มาของคำว่าตาถั่วครับแม่
ตาถั่วถั่วเข้าตาแม่
อ๋อละฮะ
เอากูถามเลยมึงคบกับลูกกูมึงจะเลิกไหม
ผมไม่เลิกครับ
ถ้ามึงเลิกกูมึงตายนะ
ผมไม่มีวันเลิกกับน้องเบสครับผมรักน้องเบสครับมั่นใจครับ
มึงมั่นใจนะ มึงชอบลูกกูตรงไหน
ผมรักทุกอย่างครับที่เป็นน้องเบสครับ งั้นงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตใช้โอกาสนี้นะแล้วก็ทุกคนเป็นสักขีพยานให้ผมหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
นะครับเชิญน้องเบสข้างหน้าหน่อยครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ย
ไปไหนอะ
พวกเราถ่ายคลิปดิถ่ายคลิปถ่ายคลิปเขาเซอร์ไพรส์แต่งงานกัน
น้องเบสครับ
ค่ะ
พี่รักน้องเบสมากเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ย
แต่งงานกับพี่นะครับ
โอ
เฮ้้ย
ค่ะ
พี่มีทะเบียนสมรสมาด้วยอ่ะ
โอ้โหจริงจัง
อุ้ย
จดทะเบียนสมรสกับพี่ได้ไหมครับ
โอ้ย
มึงเป็นนายอำเภอเหรอ
ผมผมเตรียมความพร้อมมาครับ
เซ็นแล้วไอ้อุ่นอุ่นเซ็นด้วยอุ่นเซ็นด้วย
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จเสร็จแล้วให้น้องเบสไปเลย
เออ
ให้ให้เขาเก็บไว้เออ
นี่ครับน้องเบสครับรักเบสนะครับ
ไอ้เหี้ยเป็นไงแม่
ไอ้เบส
ไอ้หนูจะแต่งงานแล้วแม่
ไอ้ม่วงไอ้ม่วงไอ้เบส
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
หลานมึงแต่งแล้ว
ขายออกแล้วโอ้ยควายกูจะหลอกมึงให้หมดเลย
เออ
หนูแต่งงานแล้วเป็นไง
ไหน กูดูสิมึงเซ็นจริงไหมเออมันเซ็นมันเป็น
แม่ถามมันนี้มันมีสินสอดเท่าไหร่มันมีสินสอดเท่าไหร่แม่เอามาให้หมดเลย
เออมึงมีเท่าไหร่ไอ้หนุ่มมีรถไหม
มีรถครับ
มีบ้านไหม
มีบ้านครับ
เอามันมาให้หมดลูก
เออ
หนูจะเอาหมดแน่แม่โถควายควายมึงอะ
โอ้โหยังดีลงควายเมื่อกี้
ใช่ใช่ตอนตอนตอน
ใจกูหายวาบเลย
ตอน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 ลงวอแหวนนะพี่คิดว่าสระอาไม่มาแล้ว
ดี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 
โอ้ยม่วงตามึงยาวนี่นะ
แม่ตายาวครับแม่
ตายาวกูมองไม่เห็น
อ๋อเห็นแล้ว
เป็นไง
นี่
เป็นไงแม่หนูทำดีไหมแม่
ดีมากดีมาก
ดีมึงทำดีเอามึงเก็บไว้ใบหนึ่งแล้วถ้ามึงเลิกกับลูกกูมึงตาย
เออมึงพูดแล้ว
เดี๋ยวมึงตามไปรับลูกกูด้วย
ที่ไหนแม่แม่จะไปไหนคะเนี่ย
บาร์โฮสบาร์โฮส
โอ้แม่แม่อายุแม่หกสิบแม่เที่ยวบาร์โฮสอยู่
อ๋อโอ้โห
เดี๋ยวบาร์โฮสสิ
ฮะ
อ่ะดูเอวอ่ะดูเอว
อันนี้เมลอนนี่เมลอนเออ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 แม่ขอ
บ๊บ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 
โอ้ โอ้โอ้โอ้ย
เห็นแม่มันร่อนดี
ไปแล้ว
มาเลย
ยังไงเนี่ยไอ้อุ่น
ไอ้อุ่น มึงมานี่เลยบอกเลยใช่ไหม บอกให้ดูแม่ก่อน
เออ
มึงเห็นไหมเนี่ยหกสิบเที่ยวบาร์โฮสอยู่เลย
คนเก่าก็ไม่ดีๆคนใหม่ก็ไม่ดีเลย
ไอ้โง่
ผมไม่รู้อ่ะพี่ ให้ทำยังไงอ่ะ